เดี๋ยวเรามาต่อ ไก่ทอดที่ทำเป็นกล่องกันนะคะ มาหนึ่งกล่องค่ะ หนึ่งที่นะคะ หนึ่งกล่องแปลว่าหนึ่งที่นะคะ เฮากะทำเหมือนเดิมนะคะ แยกๆ กลับๆ อยากได้ชิ้นเล็กชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ชิ้นกลมชิ้นแบนเอาที่สบายใจเลยค่ะ เฮากะนับไปในใจนะคะ การกลิ้งไก่นี่แล้วแต่คนถนัดนะคะเพื่อนๆ อุ๊ย น้ำจิ้มที่เราทำออกเมนูนะคะ กล่องละ 10 โครนนะคะ กล่องละ 10 โครน ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ตกอยู่ 30 กว่าบาทนะคะ ตกมาตอนเราขายอาหารตามสั่งนี่ เราจะไม่ได้ให้กินฟรีนะคะ น้ำจิ้มตัวนี้ เฮาสิขายค่ะ ขายกล่องเหมือนที่แอนทำให้ดูนะ กล่องเมื่อกี้นี่คือ 10 โครนค่ะ 10 โครนก็ 30 กว่าบาทนะคะ กล่องต่อกล่องค่ะ เราก็เตรียมข้าวไว้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ข้าวหนึ่งชุดนะคะ ชื่อของเขาค่ะ ไก่ทอดนะคะ ปีใหม่เราก็จะปิดร้านเหมือนเดิม เหมือนกับคริสต์มาสนะคะเพื่อนๆคะ แต่วันนี้เราก็ทำงานเหมือนเดิม มันพันฮอดปีใหม่เนาะค่ะเนาะ <laughs> ก็ว่ากันไปตามเรื่องตามราว อยากจะหยุดยาวมากมากเลยค่ะ แต่ก็เกรงใจร้าน บ่มีเงินจ่ายพนักงานค่ะหมู่เจ้าค่ะ แต่ต้องหอบสังขารมาทำงานต่อนะคะ <laughs> รายรับรายจ่ายเราก็เยอะค่ะหมู่เจ้า ไม่เปิดลูกค้าก็คิดถึงเรา แม่ค้าก็คิดถึงลูกค้านะคะ ตามระเบียบฟอร์มค่ะ สิได้อยู่ประมาณนี้ค่ะ อาหารนะคะ อิจฉาเพื่อนๆที่อยู่เมืองไทยนะคะ ได้เดินทางกลับบ้านกลับช่องไปหาครอบครัวนะคะ ใครที่เดินทางกลับบ้านกลับช่องไปหาครอบครัวขับขี่กันอย่างระมัดระวังนะคะ เดินทางปลอดภัยทุกทุกคนค่ะ และก็ขอให้มีความสุขกับครอบครัวทุกทุกคนเช่นกันค่ะหมู่เจ้าค่ะ อย่างเช่นตัวเราอยู่ต่างแดนเฮากะแอบคิดถึงแอบอิจฉานิดๆ เพราะภารกิจลัดตัวเราไปไม่ได้เนาะค่ะเนาะ รอให้ถึงวันที่เราไปได้ค่ะ รอวันที่เราแพลนลงตัวนะคะ วันไหนที่เราแพลนลงตัววันนั้นเราก็จะติดปีกค่ะ แต่ว่าตอนนี้เฮาแพลนกันยังบ่ลงโตนะคะ เรายังปีกยังไม่มีค่ะ ตอนนี้เฮายังเป็นนกน้อยอยู่ค่ะ นกน้อยไร้ปีกค่ะ <laughs> นี่นะคะ แต่ละชิ้นนะคะ ก็สิอยู่ประมาณนี้ค่ะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่คะกันไปนะคะ มื้อเจ้าขา บ่แม่นว่าสิเฮ็ดตั้งแต่ชิ้นน้อย ถ้าทำแต่ชิ้นเล็กเกินไปอย่างนี้ เวลาเราเอาไปขายเราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ เอ๊ะ ยังสี่อยู่ประมาณนี้คือกันค่ะ แอนสิเป็นคนแบบจั่งใดบุค่ะ <laughs> อยากให้เพิ่นกินอิ่มตามราคาเงินของเพิ่นจั่งซี้เนาะค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเป็นไก่ชิ้นยาวๆแบบนี้เราหั่นอกหนึ่งนี่ได้ถึง 17-18 ชิ้นเลยนะคะ มื้อเจ้าค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จัดการเอาออกค่ะ เก็บใส่กล่องนะคะ เก็บให้เขาเป็น อุ๊ย มองไม่เห็นเลยเนาะ ข้างในจะมองเห็น ให้เขาเป็นกระโปกกระเปก อุ๊ย อุ๊ย ให้เก็บว่าความค่ะ ให้เขาเป็นกระโปกกระเปกนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ดชิ้นนะคะ ถ้าเขาวางเป็นกระโปกกระเปกแบบนี้ เขาก็จะดูเยอะขึ้นค่ะ เรียบร้อยไปค่ะ หนึ่งชุดนะคะ สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนใดอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ เสียงแจ้วๆมาอีกแล้วค่ะ มื้อเจ้าค่ะ กับการทำงานในครัวน้อยๆ สไตล์บ้านนอกบ้านนอกของเฮาเด้อค่ะ มื้อเจ้าค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาผัดกุ้งกันนะคะ ผัดกุ้งกันค่ะ ผัดกุ้งนะคะ เป็นยังไงคะ บ้านเราหนาวหรอไปมื้อเจ้าค่ะ เมืองไทย แต่แถบยุโรปนี่ คงจะหนาวทุกประเทศแล้ว อุ้ย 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 แล้วเนาะค่ะ ปิดไฟนิดนึงนะคะ เราจะผัดกับ เอ่ย ผัดพริกกุ้ง ผัดหน่อไม้กุ้งนะไหมคะ นะคะ กุ้งใส่ไปนิดนึงค่ะ ส่วนหม้อนี้ของเราคือทอดไก่นะคะ คนเยาะๆแยะๆค่ะ นี่คือหน่อไม้นะคะ แอนใช้หน่อไม้เส้นนะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปค่ะ คนตามใจชอบเลยนะคะ นี่ค่ะ เหยาะน้ำลงไปเลยนะ นี่ใกล้จะสุกแล้วนะคะ เสียงเคาะประตูค่ะ ร้านยังไม่เปิดนะคะ เราจะออกไปเปิดประตูให้เขาเข้ามาค่ะ ทั้งฝนทั้งหิมะนะคะ ไก่ทอดเรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มปรุงกันนิดนึงนะคะ น้ำตาลค่ะ น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็พริกหวานค่ะ ลูกค้ามาแล้วนะคะหนึ่งคน แต่ว่าร้านเรายังไม่ทันเปิดค่ะ ก็บ่เป็นหยังนะคะ เพิ่นก็กินไปค่ะ วันนี้แอนจะใส่บรอกโคลีไปด้วยนะคะ เพราะว่าผักสีเขียวแอนหน่อยค่ะ เดี๋ยวจะใส่อีกนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้คลิปนี้มาสั้นๆนะคะ ไปแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะแอนฝากเพื่อนกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ